มา เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปมากกว่านี้แล้วนะครับต้องบอกเลยว่า สี่ร้อยเมตรไม่ออกนะครับโอ้โหคือแบบ เอ้ยลุงบันเก่าให้หมดตูดเลยใช่ไหม เองจะเอาให้หมดตูดเลยใช่ไหมเองจะเอาให้หมดเลยใช่ไหม เองเอาให้หมดเลยใช่ไหมสงสารมั้งไหมเนี่ยสงสารมั้งไหมเนี่ย เออสงสารมั้งไหมมา แม่ง <laughs> เขาสี่ร้อยเมตรแปดร้อยเมตรนะครับถ้าผมมีทั้งหมดแปดร้อยเมตรนะครับคือแบบนิ่งมากๆนะครับผม คือสภาพแบบว่า สภาพคือแบบ สภาพแบบอาการหนักมากจริงๆนะคือแบบโอ้โห อาการแย่อันนี้บอกเลยคืออาการแย่นะครับผม มาว่าลุงบันแม่งเล่นผมหมดตูดแน่เลยวะ ลุงบันบอกมึงอย่าคิดว่ามึงจะได้ง่ายๆเลยไอ้น้องโอ้โหอะไรครับเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ลุงบัน สี่ร้อย ห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเมตรครับเรียบร้อยครับ ในที่สุดครับผม อุ้ย ไม่มีปีไม่มีคุยเลย ไม่มีปีไม่มีคุยเลย มาเฉยเลยครับโอ้โห เออมันได้อย่างงี้ดิลุง <laughs> มันได้อย่างงี้ดิ เออโหแต่สี่ร้อยห้าสิบเมตร เอาเป็นว่าผมจะเปิดอีกให้เหลือสองร้อยเมตรอ่ะเออคือแบบมันอยากได้มากกว่านี้ผมอยากได้ตัวข้างตู้อ่ะ จริงๆนะผมอยากได้อีกอยากได้ไอ้ตัวเนี้ยก็อยากได้ เนี่ยไอเนี้ยก็อยากได้ขออีก ยอมเออกูยอมยอมเสียหกร้อยเมตรนะเว้ยและเหลืออีกสองร้อยเมตรไปนู่นเลยเก็บไปรอเวอร์ไวเลยนะครับผม มา ขอเปิดอีก สองร้อยไอให้เหลือมันให้เหลือไปเลยสองร้อยอีกประมาณสี่มันติสามมันติ ขออีก ขอหน่อยเถอะขอตัวหลังตู้หน่อย ได้แล้วขอตัวหลังตู้หน่อย ได้แล้วนะครับเราไม่ได้โลภนะแต่เราอยากได้ตัวหลังตู้มันด้วยไง มึงให้มึงให้ช่วยให้ตัวหลังตู้ด้วย แต่ก็ สะใจเนื้อผมได้แล้ว เฮ้ยแต่เมื่อกี้มัน มันได้เพราะอะไรอ่ะ ใช่ไหมมันได้เพราะอะไรอ่ะ มันใครมามั่งวะเมื่อกี้ผมเห็นวิทย์มาแต่วิทย์มันไม่ได้มากับ ทางด้านของ ท่านบิวไง เอองงนะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้นะครับตัวนี้ เฮ้ยเจฟีด โอเค เจฟีดกับโกฮังยังไม่ได้นะครับโอเคเออมึงให้ตัวแบบนี้กูมามั่งดิ มาอีก สองมันตินะครับขอหลังตู้หน่อยเหอะขอหลังตู้เนี่ยโกเทนคูดกับไอเด็กสองคนเนี้ยขอเลยขอเลยมา สองมันติ มา ขออีกสองมันตินะครับเพื่อนๆ โอ้ยบินบินมามั่ว <laughs> มึงบินมามั่วเกิน เฮ้ยไอเด็กไวดะ หลังตู้หลังตู้ ขอเลยขอเลย เด็กนรกขอเด็กนรก ลุ้นนะครับเด็กนรกครับผม เด็กนรก เด็กนรกนะ เด็กนรกนะอันนี้คือการันตีหน้าตู้นะครับผมโอ้ยหน้าตู้มีหลายตัวด้วยแต่ขอเด็กนรกเถอะ เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นี่มันมันกาก แต่ละวุ้ยเออ มันไม่งี้ดิเอาตัวข้างตู้พวกนี้มันเป็นตัวซับที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านโกเทนคูด โอ้โห ถือว่าได้ตัวซับมาแล้วนะครับขอเด็กนรกอีกครบเลย อือหือ โอเค อือหือโอเคถือว่าตัวใหม่เราได้หมดแล้วนะครับแล้วก็เหลืออีก มันติสุดท้ายแล้วนะครับผมขอเนี่ย ขอเด็กนรกอีกตัวหนึ่งหรือไม่ก็เนี่ยไอตัวนี้อีกได้อีกตัวหนึ่ง นะครับขอเลย มามันติสุดท้ายแล้วครับของ อ่า มันเรียกว่าตู้หาอะไรก็ไม่รู้นะครับก่อนตู้ธนามาตะ เฮ้ยอือหือ คือแบบขอนะขอเลยเด็กนรก ขอเด็กนรก หรือไม่โกคูเบต้าอีกตัวหนึ่ง ขอเลยบูขี่ซาตานี้คือการันตีหน้าตู้อีกแล้วนะครับ ลุ้นกันไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ หกร้อยเมตร หกร้อยเมตร หกร้อยเมตรครับ จะเป็นใครครับคนสุดท้ายปิดคลิป อ้าวเฮ้ยไม่ใช่จะเป็นใครครับผม เฮ้ยอ้าว อะไรวะนึกว่าจะเฟกออฟ โอ้ Fake off ของจริง เอ้า เออ มึงมาทำไมหลายตัว มึงมาทำไมหลายตัวเนี่ย กูไม่ชอบหน้ามึงเลย ไปกูคัง มาจะเป็นลูกกูแล้วเนี่ย มึงมาจะเป็นลูกกูแล้วเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ผมบอกเลยนะ มันมาจนมันจะเป็นลูกผมแล้ว ไอ้ไปกูเนี่ยผมเกลียดขี้หน้ามันมากเลยนะครับผม โอ้โห มึงมาอะไรเยอะแยะเนี่ยกูถามจริง มึงมาอะไรเยอะแยะวะเนี่ย นะครับผม ไม่ต้องมา ไม่ต้องรักกูมาก <laughs> แต่ก็ถามว่าคุ้มไหม อืม มันก็มันไม่ค่อยคุ้มนะ คือหกร้อยเมตรอะ มันน่าจะได้อะไรมากกว่านี้ เฮ้ย แต่แบบ นะ ตามนั้นนะ <laughs> อย่างน้อยอย่างน้อยกูยังได้ตัวใหม่ <laughs> อย่างน้อยมึงได้ตัวใหม่นะลุงมึงเล่นไปหกร้อยเมตรนี่มึงได้ตัวใหม่นะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับส่วนเด็กนรกสองคนนั้น ผมอาจจะเอาเพชรแดงไปแลกว่ะ นะครับผม ผมเริ่มอยากได้นะ ผมเห็น damage มันรุนแรงมากเลยนะครับผม ผมเห็น damage มาแล้วแบบผมแบบมันสุดจริงว่ะ มันสุดจริงๆว่ะ damage มันแรงมากเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับ เออ ผมนี่นะ คือหน้าตู้เนี่ย ผมได้เกือบหมดแล้ว เนี่ยมีแค่ไอเนี่ย แล้วก็โกลเด้นคูดแต่เด็กนรกนี่ผมชอบมากนะ เดี๋ยวผมดูนะ อาจจะแลกเลยก็ได้นะครับ เพราะเพชรแดงผมแม่งเหลือเยอะมากเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จ ผมว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ประสบความสำเร็จเลยคือผมเปลี่ยนหน้าจอโหลดเว้ยเป็นเบจิโต้ด้วยเกี่ยวป้าไม่รู้เนาะแต่หน้าจอนี้เท่ดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ใครที่ยังกดไม่ได้นะครับ ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ โดนไปทั้งหมดหกร้อยเมตร โอ้โหพระเจ้าหกร้อยเมตรนะครับผม ซึ้งเลย ซึ้งเลยลุง <laughs> ซึ้งเลยลุง มึงเล่นกูอีกแล้วลุงนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครนะครับผมที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม